<coughs> มาวันนี้เรามาเริ่มกันดีกว่าวันนี้จะมีตี้ตึงอีกไหมเนี่ยไม่เอาแล้วนะตี้ตึงเล่นแบบยากๆอ่ะ ชาวบาซ่า มันหมกของพี่ใครสีเขียวเหรอ เหรอ ผมจะลองกดดักพี่ครั้งแรกในชีวิตจริงเปล่า ครั้งแรกในชีวิตจริงเปล่า เฮ้ยวันนี้มีคนอะ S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  กูแตก ไอ้สีเขียว โอ้โหอันนี้ก็ใช้ออโต้คลิกอีก พี่คิดยังไงครับเดือนนี้วันที่14คิดยังไงเดือนนี้14กุมภาวันวาเลนไทน์อ๋อ คิดว่ารักพวกเองน่าจะดีกว่าอย่างน้อยพวกเองก็อยู่กับพี่ไม่ทิ้งไปไหน นะครับ โอ้ย โอ้ฟาร์มของบ้านกูสบายใจเฉิบแล้วมั้งใครทำวะใครทำบ้านกูมึงกล้ามากนะ เอ๊ะ มันอยู่ไหนวะ เฮ้ยไม่เอาของบ้านกูด้วยใจดีซะอย่างนั้นละเอา พี่จัดกิจกรรมเลยกิจกรรมเหรอโอ้โห เอาวะจัดกิจกรรมเหรอเออจริงๆก็น่าจัดอยู่นะจัดยังไงดีเฮ้ยมันไปไหนวะมันมาตีเตียงพี่แต่พี่ไม่เห็นมันอะหายไปไหนวะเฮ้ยอย่าบอกนะล่องหนนะเอาดีจริงวะเนี่ย พี่ได้กลิ่นความกลัวจากมันเนาะ ไม่ต้องใช้ไม่ใช้เข็มทิศ ทำอะไรบ้านเหรอ อุ๊ย อะไรอะ อะไร อะไรของมันมันอะ คืออะไรกับดักเหรอ กับดักปัญญาอ่อน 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 กับดัก เดี๋ยวไปเอาน้ำแป๊บได้ค่ะ อะไรของมันวะน่ะ งงว่ะ โอ้โหเซิร์ฟหน่วงมากอะ หุ้ยโหยนึกว่าตกเชี่ยลืมไปว่ามีเจ็ตอยู่โอ้โหเกือบตก แม่งเอ้ย ติดดุ้งเลย บอกไอแอดผมที อยู่นู่นเหรอ สีทางตรงว่ะ อย่าบอกนะอยู่ข้างในอ่ะโอ้โห เหล็ก111ก้อน อยู่หลังคาปะวะ อยู่ข้างหลังอ่ะ เอ๊ะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วแอบ <laughs> เอ๊ะอยู่ไหนกันนะ อ๋อ <laughs> What the fuck is that shit bro? Oh amigo, what are you doing bro? What are you doing here? ทำอะไรครับเนี่ย What the fuck What the fuck จะมีทีมหนึ่งโดนลุมปะอันนี้พี่ก็ไม่รู้ครับแล้วแต่โชคชะตานำพาไป มาอยู่ใน map custom เว้ยตอนแรกพี่นึกว่าจะ custom solo นะ เฮ้ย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 เอ้า เฮ้ยบวกกันแล้วหรอ โอ้ไวเกิน สีเหลืองเหรอสีเหลืองตึงสุดปะเฮ้ยยังไม่คุมเตียงเลยสีเหลืองอะเอาเลยไหมล่ะมีตี้ไหนมี2คนบ้างเนี่ย สีเหลืองนี่นะ นั่นสีแดงเอ้าเฮ้ยทำไมสีแดงกับสีเหลืองเฮ้ย เฮ้ยแปลกๆเฮ้ยสีแดงคุมเตียงให้สีเหลืองด้วยหรอ น้องเอ็มพันธมิตรตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ พันธมิตรที่ไหนไม่มี ไม่มีหรอกพันธมิตรนะ พันธมิตรอะไรหรอพันธมิตรอะไรหรอ นี่ <laughs> พันธมิตร <laughs> พันธมิตรเราตึงสุดแล้ว นี่ไงตึงตึงหรอ โดนไป แฟนผมคนนี้ ยังเด็กค่อนข้างขี้งอน โอ้ย ไป ไป เอาแอปเปิลหนึ่งลูกขอแอปเปิลหนึ่งลูกปึ๊บปึ๊บกินเลย ได้ละ โอเคต่อไป สีแดงคงจะได้ยินแล้วสินะ เตรียมตัวรับแรงกระแทก เฮ้ยคุมเตียงด้วยหิน นี่ต้อง นี่เลย เฮ้ยมันไปบ้านเราแล้วอ่ะ นี่ต้องโยนโล่ จารานิมอผม ping เซิร์ฟนี้เดี๋ยวนี้ ping มากเลยนะ คนไทยพี่ที่ฆ่าไปก็เขาสร้าง custom ก็น้องพี่หมดแล้วครับ อันนี้เอาสนุกนะ เอาสนุกเอาสนุก แฟนผมคนนี้ก็ดีนะมันไม่วุ่นวายดีนะครับสีเขียวสีเขียวอยู่ไหนเอ่ย ว่าไอตัวเนี้ยซ่อนหาชัวร์ อีกรอบได้ไหมได้จบได้ครับได้ น้องๆคนไหนอยากเล่นกับพี่ก็ follow พี่แล้วก็แอดชื่อพี่ไปนะครับทางมุมขวาด้านบนนะครับแอดเล่นกับพี่ฟรีนะ อยู่ไหนวะ ตรงนู้นเหรอ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนี้เจอคนเล่นอยู่หลังบ้านเยอะนะ ตายที่แล้วก็เจอเอ้ยนี่ไงอ๋อไม่ได้อ๋อนึกว่าแอบหลังบ้านเอา นึกว่าแอบหลังบ้านไม่ได้แอบเหรอ เอาไปงั้นไปนึกว่าจะได้เล่นซ่อนหาแล้ว นะครับ โอเค hacking turret control เฮ้ย มันบอกว่ามันสามารถ hacking turret ได้ด้วยว่ะป้อมปืนอะ เอาดีจริงปะเนี่ย มีด้วยเหรอ เอาแบบว่าอยู่บ้านมันแล้วก็ ให้มันยิงเจ้าของตัวเอง อะไรของเองเนี่ย โดน ไม่มีคนไปตรงกลางแล้วเหรอสีเขียวเหรอ เขียวไปตรงกลางเหรอ ไม่ใช่น้ำเงิน เรียบร้อยสีเขียวโดนน้ำเงินเลงแล้ว หรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่า หรือเปล่า เฮ้ยทำไมพวกมันใส่ชุดเหมือนกันหมดเลยวะเฮ้ย โอ้เฮ้ย เฮ้ย หรือกูตาฝาด มันแตกยังไงเขียวอะ ยังอีกเหรอ มันควรจะแตกได้แล้ว พี่ก็งงเหมือนกัน เอ้ยลูกพี่อย่าตีผม อย่าตีผมดิ ตีผมทำไม 57 55เอ้ยเอ้ย <laughs> อย่าชอบอ่ะชอบเวลามันดิ้นรนแล้วมันแบบว่าไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ สีเขียวไปแล้ว ต่อไปน้ำเงิน น้ำเงินน้ำเงิน มันน่าจะมีของตกอยู่สีเขียวบ้างไหนเดี๋ยวเราไปขโมยก่อน ถ้าเราไปขโมยเราจะ เฮ้ยอ๋อที่สีเขียวแตกเพราะสีน้ำเงินนี่เอง นี่ไงเว้ยดาบเหล็กด้วยอ่ะ โอ้ยปืน โอ้ย What the fucking shit bro เห็นหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว เฮ้ย What the fuck น้ำเงินคง อุ้ย อุ้ย เฮ้ยไปโดนหลบไปดิจิตอล ไข่แม่งยิงวะ แล้วหน่อยไหมล่ะ มาดิ มาดิ อ้าเจ็บ อุ้ย อุ้ยหลบไปดิจิตอลอุ้ย เฮ้ยมันยิงไกลเกิน ยิงไกลเกินเออ โอ้โห นี่ไง อ้าเฮ้ยแต่มันได้แล้ว แต่มันได้นิดนึง สวยมากน้อง พี่กำลังไปช่วย ตาหน้าได้ไหมไม่ได้ละครับตานี้ลงแล้ว ตานี้ลงแล้ววื้อ สวยมากน้อง เจ้าน้องเจ้า มันเล่นเราเราเล่นมันคืนไอ้ปืนนี้มันยิงไอ้พวก generator ตรงนี้ได้ปะ ปืนอะ น้องยิงไปน้องไม่ถูกเวลาให้อยู่ โอ้ no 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 อ้าวหมดแล้วอ้าว แสดงว่าสีเหลืองยังไม่มันไม่ได้บั๊กดิเนี่ยใช่ปะ เอาดี สีเหลืองแตกไปแล้ว ฮะสีเหลืองยังไม่ได้บั๊กหรอเอ้ยยังไม่แตกอีกหรอ เฮ้ยยังอยู่ ยังอยู่ เฮ้ย มีเครื่องด้วยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้โหเต็มเลยอ่ะอ๋อน้องพี่เลี้ยงมันไว้นี่หว่า มิเกลมิลิโน่ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีน้องโบริ่งเนี่ยครับ ไม่ใช่เธอคนดีโอ้โหดูบ้านมันดิโอ้บ้านคนหรูโอ้โหเลือดเหลือหนึ่งอีกโอ้โห เฮีย ไม่หนึ่งนะไอ้ตรงนี้มันคืออะไรวะ system ไอ้เนี่ย มันคืออะไรอ่ะไอ้ข้างหลังคืออะไรอ่ะ 1% พี่ <laughs> เลี้ยงมันไว้ก่อนเลี้ยงมันไว้ เอาไม่ต้องละ <laughs> มันคิดว่ามันเก่งมากมันมาเอาพี่ ทั้งที่พี่ไว้ชีวิตมันแท้ๆนะครับฆ่าไป3ตาย9โอ้โห โคตรเฟี้ยวโคตรจวนโอเคครับน้องนี่พี่ลงแล้วขอบคุณน้องๆมากครับที่มาดูพี่ นะครับยังไม่เคยเห็นโชว์โซโล่โหดๆเลย ถ้าคนดูมันดูพี่ไม่ทันพี่อาจจะกดโซโล่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคนดูมาดูทันแล้วก็บอกว่าพี่เชิญผมหน่อยก็อาจจะไม่ได้ดูพี่โซโล่แหละนะครับไปเจอกันใหม่ พรุ่งนี้วันนี้ขอตัวม้าไปก่อนสวัสดีครับ